จอมราชัน เป็นการรวบรวมเอาตำนานที่เกี่ยวข้องกับพญาศรีสัตตนาคราช ของแต่ละท้องถิ่นริมฝั่งโขงไทยลาว ซึ่งทั้งสองฝั่งมีตำนานบอกเล่าที่แตกต่างกันออกไป เราได้นำมารวบรวมเรียบเรียงใหม่และถ่ายทอดเรื่องราวด้วยภาพที่สวยงาม เสียงที่ไพเราะ ตีความด้วยความรักและเคารพศรัทธาในองค์พญานาค แต่ยังคงไว้ซึ่งตำนานเล่าขาน โปรดอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ณ วังบาดาลอันลี้ลับ กลุ่มพญานาคราชโบราณผู้ทรงพลัง ต่างรายล้อมรอบพญานาคทารกน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความเอ็นดู พญานาคทารกน้อยองค์นี้ มีเกล็ดสีทองอร่ามส่องประกายแวววาวทั่วทั้งร่างกาย ดวงตาสีฟ้าสดใสเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจ กษัตริย์พญานาคราชผู้เป็นใหญ่ในวังบาดาล กล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยพลังอำนาจ
พญานาคทารกน้อยผู้นี้ ช่างมีบุญญาธิการยิ่งนัก เกิดมาพร้อมเกล็ดทองอร่าม ดวงตาสีฟ้าเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจ ข้าเชื่อว่าพญานาคทารกองค์นี้จะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์แห่งวังบาดาล นำพาเหล่าพญานาคสู่ความเจริญรุ่งเรือง ฉะนั้นข้าจึงขอตั้งชื่อเจ้าว่า พญาศรีสัตตนาค ซึ่งหมายความว่าพญานาคเจ็ดเศียรผู้ทรงไว้ซึ่งความงาม ความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นสิริมงคล และความศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือนามของเจ้านะ เจ้าพญานาคทารกน้อย
เหล่าพญานาคราชโบราณ ต่างพยักหน้า เห็นด้วยกับคำกล่าวของกษัตริย์พญานาคราชผู้เป็นใหญ่ในวังบาดาล เหล่าพญานาคราชโบราณ ต่างลงความเห็นว่าจะร่วมกันมอบความรู้ สรรพวิชาและพลังพิเศษแก่ศรีสัตทารกนาค เพื่อให้ทารกนาคน้อยองค์นี้เติบโตเป็นพญานาคราชผู้ทรงพลัง เปี่ยมด้วยปัญญาและเมตตา พญาศรีสัตนาคราชได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นจากเหล่าพญานาคราชผู้ทรงภูมิปัญญาทางด้านสรรพวิชาต่างๆ คาถาอาคม และการปกครอง ท่านเรียนรู้ด้วยความมุ่งมั่นใฝ่รู้ จนกลายเป็นพญานาคราชหนุ่มผู้ทรงพลัง เปี่ยมไปด้วยปัญญาและความเมตตา ริมฝั่งสายน้ำโขงอันกว้างใหญ่ไพศาล พญานาคราชหนุ่มกำลังยืนครุ่นคิด สายตาของพระองค์จับจ้องไปยังริมสองฝั่งโขงที่มีบ้านเรือนของมนุษย์เรียงราย ดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย ทว่าเบื้องลึกในพระทัยของพญาศรีสัตนาคราชกลับแฝงไว้ด้วยความสงสัย พระองค์ไม่เข้าใจว่าทำไมกษัตริย์แห่งวังบาดาลถึงประสงค์ให้พระองค์ออกไปช่วยเหลือมนุษย์ ซึ่งมนุษย์เหล่านั้น มีชีวิตที่แตกต่างจากพญานาคและเต็มไปด้วยความโลภ ความริษยา และความโหดร้าย ทันใดนั้น กษัตริย์พญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งวังบาดาลได้ปรากฏตัวขึ้นและได้กล่าวกับพญาศรีสัตนาคราชว่า
ถึงเวลาแล้วที่พระองค์ควรใช้พลังของพระองค์ช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ที่ทุกข์ยาก นำพาความสุขมาสู่พวกเขา นั่นคือภารกิจที่ติดตัวพระองค์มาตั้งแต่เกิด
พญาศรีสัตตนาคราชเมื่อได้ฟังเช่นนั้น ก็แสดงอาการสงสัย จึงได้ตรัสถามกษัตริย์พญานาคแห่งวังบาดาลว่า
เหตุใดข้าพระพุทธเจ้าต้องไปช่วยเหลือพวกเขา ทั้งที่พวกเขาไม่ใช่พญานาค และไม่ใช่ครอบครัวของข้าพระพุทธเจ้า พวกเขาชอบทำร้ายกันเอง พวกเขาชอบสร้างสงคราม และพวกเขายังทำลายธรรมชาติ ข้าพระพุทธเจ้าไม่เข้าใจเหตุใดพระองค์ยังจะให้ข้าพระพุทธเจ้าไปช่วยเหลือพวกมนุษย์อีก
เอาเถิด ถึงเวลานั้นแล้ว พระองค์ก็จะรู้พระองค์เองว่าพลังอำนาจที่ติดตัวพระองค์มาตั้งแต่เกิดมีไว้เพื่ออะไร เราบอกพระองค์ได้เพียงเท่านี้ ที่เหลือก็สุดแล้วแต่พระทัยของพระองค์เถิด แต่ทว่าหากวันใดวันหนึ่งพระองค์เกิดประสงค์อยากจะช่วยเหลือมนุษย์ เราอนุญาตให้พระองค์ออกจากวังบาดาลขึ้นไปบนโลกมนุษย์ได้ตลอดเวลา
วันต่อมา ริมแม่น้ำโขงอันสวยงาม ขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน พญาศรีสัตตนาคราชแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม ดวงตาสดใสสะท้อนความเมตตา พระองค์เดินเล่นไปตามริมฝั่งของแม่น้ำโขง ท่านรู้สึกผ่อนคลาย ลืมความทุกข์ยาก ลืมภาระหน้าที่ พระองค์ปรารถนาเพียงความสงบสุขเท่านั้น ชายหนุ่มรูปงาม เดินเข้าไปในหมู่บ้านริมน้ำที่เงียบสงบ ผู้คนในหมู่บ้านนี้ล้วนประกอบอาชีพประมงมาช้านาน ชีวิตเรียบง่าย ดำเนินไปตามวิถีบรรพบุรุษ เดินผ่านชายหนุ่มและหญิงสาว พญาศรีสัตตนาคราชมองดูผู้คนด้วยความตื่นตา และแล้วพญาศรีสัตตนาคราชต้องหยุดชะงักด้วยความสงสัย เมื่อเห็นกลุ่มคนคุยกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มองดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่ก็ไม่มีใครบอก ด้วยเห็นเป็นคนแปลกหน้า ทันใดนั้นก็มีเสียงชายชราผู้หนึ่งพูดว่า
พ่อหนุ่ม เจ้ากำลังมองหาอะไรอยู่หรือ ดูแล้วเจ้าไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้
เราเดินทางผ่านมา เราเห็นชาวบ้านคุยกันสีหน้าเคร่งเครียด มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับชาวบ้านแถวนี้หรือ ท่านผู้เฒ่า
รู้ไหม แม่น้ำสายนี้มีงูยักษ์ออกมาอาละวาดทำร้ายผู้คน เรือประมงชาวบ้านในหมู่บ้านถูกเจ้างูยักษ์ทำลายไปหลายลำแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกเรือไปหาปลา หมู่บ้านนี้มีอาชีพหาปลาเป็นหลัก ถ้าออกหาปลาไม่ได้ ก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงต่อไป ลูกเล็กเด็กแดงคงลำบากหากเจ้างูยักษ์ออกอาละวาดอีก
ทั้งสองได้สนทนากันไปพักใหญ่ พญาศรีสัตตนาคราชจึงขอตัวและลุกขึ้นเดินจากไป พระองค์ทรงครุ่นคิดว่าเหตุใด เหล่าพญานาคราชแห่งวังบาดาลจึงปล่อยให้งูยักษ์ออกมาอาละวาดทำร้ายผู้คน ระหว่างที่กำลังเดินอยู่ริมแม่น้ำนั้น ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากริมน้ำ พระองค์ได้เดินตามเสียงร้อง พบเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ริมแม่น้ำ เด็กหญิงร้องไห้จนสะอื้น ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตา พระองค์รู้สึกสงสารเด็กหญิง จึงเดินเข้าไปหา ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กหญิงเล่าว่า
แม่หนูถูกงูยักษ์ทำร้ายและลากแม่ไปในแม่น้ำ คุณลุงช่วยแม่หนูด้วยนะคะ
เมื่อได้ยินดังนั้น พญาศรีสัตตนาคราชในร่างชายหนุ่มรูปงาม ด้วยคุณธรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดจึงรีบลุกขึ้น และวิ่งตามไปในแม่น้ำ ตามที่เด็กน้อยบอกกล่าว โดยลืมไปว่าเคยตั้งปณิธานไว้เยี่ยงไร เมื่อลงไปในแม่น้ำ ก็พบกับพญางูยักษ์ที่กำลังรัดหญิงสาวนางหนึ่ง ซึ่งพญาศรีสัตตนาคราชรับรู้ได้ทันที ว่าหญิงสาวผู้นั้นคือมารดาของเด็กสาวที่ขอความช่วยเหลือ และพญาศรีสัตตนาคราชจึงได้ตะโกนบอกพญางูยักษ์ว่า
เจ้าจงหยุดการกระทำของเจ้าเดี๋ยวนี้
เจ้ามนุษย์โง่เขลา เจ้าบังอาจมาเหยียบย่ำดินแดนของข้า เจ้าคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่แค่ไหนกัน
แม่น้ำสายนี้ไม่ใช่ดินแดนของท่าน และท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายชาวบ้านผู้บริสุทธิ์คนนี้ ข้ามิอาจจะทนดูการกระทำอันโหดร้ายของท่านได้ ข้ามาเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์จากอำนาจอันโหดร้ายของท่าน
เจ้ารู้ไหม พวกพญานาคยังไม่กล้ายุ่งกับข้า แล้วเจ้าเป็นใครบังอาจมาท้าทายอำนาจของข้า
พญาศรีสัตตนาคราชไม่โต้ตอบพญางูยักษ์ แต่กลับกระโดดขึ้นเหนือน้ำเพื่อเข้าต่อสู้กับพญางูยักษ์ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด พญาศรีสัตตนาคราชใช้กลยุทธ์อย่างชาญฉลาด หลบหลีกการโจมตีและโจมตีกลับอย่างรวดเร็ว พญางูยักษ์พ่นพิษร้ายแรงออกมา พยายามจะกำจัดศัตรู แต่พญาศรีสัตตนาคราชในร่างมนุษย์ก็สามารถหลบหลีกการโจมตีและโจมตีกลับได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่สามารถทำให้งูยักษ์อ่อนแรงลงได้ เนื่องจากตนยังอยู่ในร่างของมนุษย์
ตัวเจ้าเล็กนิดเดียวบังอาจมาท้าทายอำนาจพญางูยักษ์อย่างข้า เตรียมตัวรับความตายที่ข้าจะมอบให้แม้เจ้าไม่ต้องการ
เมื่อสิ้นคำสบประมาทและคำท้าทาย พญาศรีสัตตนาคราชไม่โต้ตอบพญางูยักษ์ แต่กลับกระโดดขึ้นเหนือน้ำ ส่งเสียงร้องแผดดังคำรามของพญานาคราช ดังกึกก้องไปทั่วแผ่นน้ำ พร้อมกลายร่างจากมนุษย์เป็นพญานาคราช การต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น พญานาคราชโจมตีด้วยความรวดเร็ว ว่องไว ราวกับสายน้ำที่ไหลเชี่ยว การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ดินโคลนฟุ้งกระจาย เสียงน้ำกระเซ็นดังก้องไปทั่ว แต่ด้วยพลังอำนาจของพญานาคราช พญางูยักษ์ไม่สามารถต่อกรได้ และพ่ายแพ้ให้แก่พญาศรีสัตตนาคราช สายน้ำค่อยๆ กลับมาสงบอีกครั้ง ชาวบ้านต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่ว พวกเขาต่างพากันพูดคุยถึงการต่อสู้ระหว่างพญานาคกับงูยักษ์ ต่างสรรเสริญพญานาคราชผู้ที่มาปกป้องพวกเขา ขณะเดียวกันก็มีชายหนุ่มรูปงามเข้าช่วยหญิงสาว และอุ้มหญิงสาวที่กำลังสลบอยู่ มาส่งให้ชาวบ้าน ชาวบ้านตบมือให้ชายหนุ่มรูปงามด้วยความชื่นชมที่เข้าช่วยหญิงสาว โดยที่ไม่รู้ว่าชายหนุ่มรูปงามที่เข้าช่วยหญิงสาวนางนั้น ที่แท้จริงแล้วชายผู้นั้นคือ พญาศรีสัตตนาคราชในร่างมนุษย์ ริมฝั่งแม่น้ำโขง หมู่บ้านเล็กๆ กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงแห่งความสุขกลับมาดังกังวาน เสียงหัวเราะริมน้ำ ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ต่างจากก่อนหน้านี้ เคยเผชิญความหวาดกลัวจากงูยักษ์ที่ออกอาละวาดทำร้ายผู้คน สร้างความเสียหาย ชาวบ้านต่างหวาดผวาไม่กล้าออกจากบ้าน ชีวิตไร้ซึ่งความสุข แต่แล้วพญาศรีสัตตนาคราช พญานาคราชผู้ปกปักรักษาคุ้มครองลุ่มน้ำโขง ได้ปรากฏกายต่อสู้กับงูยักษ์ ด้วยพลังอำนาจของพญานาคราช งูยักษ์ก็พ่ายแพ้ และถูกปราบราบลงในที่สุด เรื่องราวของพญานาคจึงถูกเล่าขานสืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นตำนานที่ผู้คนต่างรู้จัก ชาวบ้านลุ่มแม่น้ำโขงจึงรักและเคารพบูชาพญาศรีสัตตนาคราชมาก เมื่อใดมีภัย ไม่ว่าจากสัตว์ร้ายปีศาจยักษ์มาร แม้แต่ภัยธรรมชาติ ชาวบ้านจะจุดธูปริมแม่น้ำโขง และร้องเรียกองค์พญานาคราช ผู้ปกปักรักษา ชาวบ้านลุ่มแม่น้ำโขงแห่งนี้ และเมื่อทุกครั้งที่ชาวบ้านมีภัย พระองค์จะกลายร่างเป็นพญานาคราชให้เห็นเสมอมา พญาศรีสัตตนาคราช โอรสแห่งท้าววิรูปักษ์ พญานาคผู้ยิ่งใหญ่ผู้พิทักษ์ทิศตะวันตก หนึ่งในท้าวโลกบาลทั้งสี่ กาลเวลาผ่านไปหลายปี พระองค์ทรงเติบใหญ่ บุญบารมีเพียบพร้อมที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์พญานาค พระองค์อยู่ท่ามกลางความรักใคร่ของเหล่าพญานาค และต่างยกย่องในความเฉลียวฉลาด ความมีเมตตาธรรมและความกล้าหาญ ท่านได้สร้างคุณงามความดี ช่วยเหลือมนุษย์ในยามทุกข์ยาก เมื่อฤดูแล้งมาเยือน สายน้ำโขงแห้งขอด ผู้คนประสบความยากลำบาก พืชผลทางการเกษตรเหี่ยวเฉา เสียงร้องคร่ำครวญ ดังกึกก้องไปทั่วริมฝั่งแม่น้ำโขง พญาศรีสัตตนาคราชได้ยินเสียงร้องทุกข์ หัวใจของพระองค์แทบแตกสลาย ทรงทนเห็นความทุกข์ยากของผู้คนมิได้ จึงตัดสินใจใช้พลังอำนาจของพญานาคราช เรียกเมฆฝนให้มาปกคลุมท้องฟ้า ต่อมาเกิดฝนตกชโลมพื้นดินให้ชุ่มฉ่ำ พืชผลทางการเกษตรกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เสียงหัวเราะดังกังวานไปทั่ว แต่ถ้าหากเกิดพายุใหญ่ น้ำท่วมดินแดนลุ่มน้ำโขง พญาศรีสัตตนาคราชจะปรากฏกายขึ้น กลายร่างเป็นพญานาคราชพ่นน้ำออกจากปาก ช่วยระบายน้ำออกจากพื้นที่ ป้องกันไม่ให้มนุษย์และสัตว์เลี้ยงจมน้ำ ชาวบ้านริมฝั่งโขงต่างอยู่อย่างสงบสุขเสมอมา กาลเวลาผ่านไปหลายปี ดินแดนลุ่มน้ำโขงอันกว้างใหญ่ไพศาล หล่อเลี้ยงผู้คนและสรรพชีวิตให้มีความอุดมสมบูรณ์มานานนับพันปี แต่ทว่าความสงบสุขของดินแดนแห่งนี้กำลังถูกคุกคามจากกองทัพผู้รุกราน จากดินแดนอันไกลโพ้น มุ่งหมายมาเพื่อยึดครองดินแดนลุ่มน้ำโขง กองทัพผู้รุกราน มีจำนวนมหาศาล อาวุธครบครัน โหดเหี้ยม ไร้ความปราณี ฆ่าฟันผู้คน สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนในดินแดนลุ่มน้ำโขง กองทัพผู้รุกรานย่ามใจ เนื่องจากไร้ผู้ต่อต้าน ท่ามกลางความสิ้นหวัง จู่ๆ เสียงคำรามดังก้องไปทั่ว เกิดคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่กลางสายน้ำโขง เหล่าทหารผู้รุกรานต่างตื่นตะลึง เมื่อพวกเขาเห็นเงาดำปรากฏขึ้นจากใต้สายน้ำ พญาศรีสัตตนาคราช ราชาแห่งพญานาค ปรากฏกายขึ้นพร้อมเหล่าทหารพญานาค กองทัพผู้รุกราน มองดูด้วยความหวาดกลัว เสียงคำรามก้องกังวานของเหล่าพญานาคเขย่าขวัญศัตรู เหล่าทหารพญานาค พร้อมใจกันโจมตีพ่นพิษร้าย ใช้อาวุธวิเศษ ต่อสู้กับกองทัพผู้รุกราน เสียงร้องโหยหวน เสียงรบอันดุเดือด ดังกึกก้องไปทั่ว กองทัพผู้รุกรานไม่เคยเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่ากลัวเช่นนี้ พวกเขาต่อสู้ขัดขืน แต่ก็พ่ายแพ้ต่อพลังอำนาจของพญานาค ในที่สุด กองทัพผู้รุกรานก็แตกพ่าย ถอยทัพหนีกลับไปด้วยความหวาดกลัว ดินแดนลุ่มน้ำโขงกลับมาสงบสุขอีกครั้ง กาลเวลาผ่านไป ณ กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ ใต้ร่มโพธิ์อันร่มเย็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ ประทับนิ่งหลับพระเนตร จิตของพระองค์ส่องสว่าง ปรากฏเป็นนิมิตภาพ ดินแดนอันกว้างใหญ่ แม่น้ำสายสีทองไหลเอื่อย เทือกเขาสูงตระหง่าน ปกคลุมด้วยป่าไม้เขียวขจี เหล่าพญานาคผู้สง่างาม สวมใส่เครื่องประดับวิจิตรบรรจง พนมมือด้วยความเคารพ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดสินพระทัยจะเสด็จออกธุดงค์มุ่งสู่อาณาจักรพญานาค ดินแดนที่ปรากฏในนิมิต การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย แต่พระองค์มิได้หวั่นไหว พระองค์ทรงมุ่งมั่นที่จะนำพาผู้คนในดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงให้พ้นจากห้วงทุกข์สู่หนทางแห่งความสุข
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีนิมิตเห็นดินแดนอันไกลโพ้น มีภูเขา ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำโขง ดินแดนแห่งนี้ยังไร้แสงสว่างแห่งพุทธธรรม ผู้คนยังหลงทาง จมอยู่กับความทุกโศก ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะนำพาผู้คนที่นั่นให้พ้นจากห้วงทุกข์ และชี้หนทางแห่งความสุขให้พวกเขา
พระพุทธองค์ทรงเสด็จออกธุดงค์มุ่งสู่อาณาจักรของพญานาค ดินแดนที่ปรากฏในนิมิต การเดินทางครั้งนี้พระองค์ทรงมุ่งมั่นที่จะนำพาผู้คนในดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงให้พ้นจากห้วงทุกข์สู่หนทางแห่งความสุข พญาศรีสัตตนาคราช นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียร อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง จิตของท่านสงบ ปลอดโปร่ง ไร้ซึ่งความกังวล แต่ทว่า จู่ๆ ก็มีนิมิตภาพอันน่าอัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้น เบื้องหน้าของพระองค์ เป็นภาพชายหนุ่มผู้สง่างาม แสงสว่างเปล่งประกาย โอบล้อมร่างกายชายผู้นั้น เปล่งประกายวาจาอันไพเราะ สอนให้รู้จักหนทางแห่งการพ้นทุกข์ กำลังออกเดินทางมาดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงแห่งนี้ เพื่อเผยแพร่ธรรมะ พระองค์ทรงลืมตาขึ้น พร้อมเปล่งวาจาด้วยความตื่นเต้นพระทัย
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงจะเสด็จมาที่นี่
พญาศรีสัตตนาคราชทรงเรียกประชุมเหล่านาคทั้งหลาย
การที่เราเชิญพวกท่านเหล่านาคทั้งหลาย มาประชุมกันณที่นี้ มหาศาสดาแห่งพุทธศาสนา พระองค์ทรงกำลังเสด็จมาที่นี่เพื่อเผยแพร่ธรรมะนำพาผู้คนสรรพสัตว์และเหล่านาค ออกจากห้วงทุกข์และนำสู่หนทางแห่งความสุข เรามิอาจปล่อยให้พระพุทธองค์เสด็จโดยลำพัง ซึ่งอาจเกิดภยันตรายขึ้นแก่พระองค์และสาวกของพระองค์ได้ เราจึงอยากให้พวกท่านเหล่านาคทั้งหลาย ไปคุ้มครองพระพุทธองค์และสาวกตามเส้นทางที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จผ่าน และจงอย่าปรากฏกายให้พระพุทธองค์และสาวกของพระองค์เห็น จงติดตามอยู่ห่างๆ จงอย่ารบกวนการเดินทางของพระพุทธองค์โดยเด็ดขาด หากเกิดเหตุการณ์ใดก็ตาม ให้ทุกท่านรีบออกไปช่วยเหลือและปกป้องพระพุทธองค์และสาวกของพระพุทธองค์ และจงเร่งแจ้งข่าว ให้เรารู้โดยเร็ว เราจะไปปกป้องคุ้มครองพระพุทธองค์ด้วยตัวของเราเอง
ขบวนเสด็จขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังเสด็จธุดงค์มุ่งสู่แถบลุ่มแม่น้ำโขงเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนา แต่แล้วข่าวการเสด็จมาของพระพุทธองค์ล่วงรู้ถึงกองทัพพญามาร ด้วยความโกรธแค้นที่พระพุทธองค์จะมาเผยแพร่พระธรรมเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นทุกข์จึงวางแผนร้ายหวังทำลายพระพุทธองค์ พญามารนำกองทัพพญามารอันมหาศาลมาดักรอพระพุทธองค์ระหว่างทางขึ้นภูกำพร้า เมื่อขบวนเสด็จของพระพุทธองค์ใกล้ถึงทางขึ้น กองทัพพญามารปรากฏตัวขึ้นพร้อมส่งเสียงร้องดังกึกก้องไปทั่วผืนป่ากองทัพพญามารต่างวิ่งเข้าโจมตีหวังจะเข้าทำร้ายพระพุทธองค์แต่พระพุทธองค์ทรงมิได้ตื่นตกใจกลัวแต่กลับเดินหน้าเข้าหากองทัพพญามาร ทันใดนั้นเกิดเสียงคำรามอันทรงพลังดังก้องไปทั่วกองทัพพญามารหยุดชะงักด้วยความตกใจเมื่อภาพที่เห็นคือจอมราชันแห่งเอราปถะพญาศรีสัตตนาคราชราชาแห่งพญานาคราชปรากฏตัวขึ้นพร้อมเหล่าทหารพญานาคผู้กล้าเข้าขวางกองทัพพญามาร
พวกท่านทั้งหลาย จงอย่าเสียดายชีวาของตน จงยอมเสียสละเพื่อผดุงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา จงออกมารวมใจกันปกป้ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับเรา และจงขับไล่กองทัพพญามารออกไปจากดินแดนของพวกเราเถิด
การต่อสู้เริ่มขึ้นทั้งสองฝ่ายเข้าโจมตีกันสุดกำลังในที่สุดฝ่ายพญามารก็แพ้พ่ายถอยกลับไปเมื่อกองทัพพญานาคราชได้รับชัยชนะ ขบวนเสด็จขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จต่อไปจนถึงจุดหมายข่าวการเสด็จมาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงตรัสรู้เสด็จมาเพื่อโปรดสัตว์ ข่าวนี้เปรียบเสมือนสายน้ำทิพย์ชโลมรินรดหัวใจผู้คนปลุกเร้าความศรัทธาให้โหยหาแสงสว่างแห่งพุทธธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงธรรมะให้แก่มนุษย์พญานาคและเทวดาที่อาศัยอยู่ในดินแดนลุ่มน้ำโขง องค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้ประทับแรมที่ภูกำพร้า หรือปัจจุบันคือจังหวัดนครพนม ตอนเช้าจึงเสด็จทางอากาศไปยังพระธาตุอิงรัง หรือสุวรรณเขต และทรงเสด็จไปบิณฑบาตที่เมืองศรีโคตบอง หรือเวียงจันทน์ในประเทศลาว จากนั้นพระพุทธองค์เสด็จต่อไปประทานรอยพระพุทธบาทไว้ที่พระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนคร และพระพุทธบาทบัวบก และบัวบาน จังหวัดอุดรธานี สุดท้ายเสด็จไปสู่ ดอยนันทกังรี หรือหลวงพระบาง ประเทศลาวในปัจจุบัน ศรีสัตนาคราชได้เข้ามาทูลขอให้พระศาสดา ได้ทรงโปรดย่ำรอยพระบาทไว้ณดอยนันทกังฮีแห่งนี้ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า กลับมิได้ทรงเหยียบไว้ให้ตามที่ศรีสัตนาคทูลขอ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า กลับได้ทรงแย้มพระโอษฐ์ให้แทน พระอานนท์เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแย้มพระโอษฐ์จึงทูลถามด้วยความสงสัย พระมหาศาสดาจึงทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า
ดูก่อนอานนท์ถ้าหากตถาคตประทับรอยพระบาทไว้บนดอยนันทกังฮี บ้านเมืองและพระพุทธศาสนาก็จะไม่มีในที่นี้ เพราะศรีสัตนาคจักเที่ยวไปมา เพราะหวงแหนรอยพระบาทที่ตถาคตได้ประทับไว้
พญาศรีสัตนาคราชได้ยินที่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสกับพระอานนท์ ตนจึงนั่งพนมมือตั้งจิตอธิษฐานสมมุติให้หงอนของตนเป็นดอยนันทกังฮีเพื่อเป็นพุทธบูชาให้องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับรอยพระบาทแทน องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงได้รับรู้ถึงศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนาของศรีสัตนาค พระองค์จึงทรงเสด็จลงไปริมแม่น้ำด้านซ้ายของดอยนันทกังฮี และทรงประทับรอยพระบาทไว้ที่แผ่นหิน ริมแม่น้ำด้านซ้ายดอยนันทกังฮี แล้วจึงเสด็จขึ้นดอยนันทกังฮี อธิษฐานให้กลายเป็นรอยพระบาทบนหงอนของนาค จากนั้นองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเสด็จกลับป่าเชตวัน แต่ก่อนที่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จกลับ ทรงได้ทำนายดินแดนแห่งนี้ไว้ว่า
ดูก่อนอานนท์ตถาคตมองเห็นเมืองแห่งนี้ ในอนาคตต่อมาจะได้ชื่อศรีสัตนาคตามชื่อของพญานาคราชผู้นั้น ซึ่งพระพุทธศาสนาในที่นี้จะเจริญรุ่งเรืองและเสื่อมสูญไปในที่สุด จนกว่าจะมีการตั้งเมืองจันทบุรี แล้วพระพุทธศาสนาก็จะเฟื่องฟูขึ้นอีกครั้ง
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทำนายไว้ว่า อนาคตเมืองแห่งนี้จะมีชื่อตามพญาศรีสัตนาคราช หรือที่เรารู้จักกันในนามศรีสัตนาคนาหุดล้านช้าง และเมืองจันทบุรี หรือที่เรารู้จักกันในนามเมืองเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปะและพระอรหันต์500 รูป ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุมาจากชมพูทวีป เพื่อนำมาประดิษฐานที่ภูกำพร้า หรือจังหวัดนครพนมในปัจจุบัน โดยมีพญาทั้งห้าแห่งแคว้นรอบๆ ได้ร่วมกันสร้างพระธาตุขึ้น ที่เรารู้จักกันในนาม พระธาตุพนม เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อเป็นที่สักการบูชาพญาศรีสัตตนาคราช ก็ยังคงมีความผูกพันกับดินแดนแห่งนี้เป็นอย่างมาก ได้ทำการอภิบาลปกป้องคุ้มครองพระธาตุพนม และดูแลปกปักรักษาผู้คนลุ่มแม่น้ำโขงทั้งสองฝั่งให้มีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ กาลเวลาผ่านยุคผ่านสมัยมาจนถึงปัจจุบัน ความศรัทธาที่เปี่ยมล้นของชาวนครพนม ที่มีต่อองค์พญาศรีสัตตนาคราช จึงร่วมใจกันสร้างองค์พญานาคศรีสัตตนาคราชขึ้นมาริมแม่น้ำโขง เพื่อเป็นที่สักการบูชา และเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อที่ยั่งยืนตลอดไป
ขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามจนจบ และโปรดกดติดตามเพื่อไม่พลาดตำนานใน EP ต่อไป แล้วเราจะนำทุกตำนานความเชื่อออกมาถ่ายทอดเรื่องราวด้วยภาพที่สวยงาม เสียงที่ไพเราะ ตีความตำนานด้วยความรัก เคารพและศรัทธาในตำนาน อย่าลืมกดติดตามนะคะ